โอเค สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กับเซิร์ฟระบวยซีนะครับผมหายไปนานเลยนะสำหรับเซิร์ฟเวอร์ระบวยซีนะครับ ใครที่ไม่เคยดูนะ มันจะเป็นแนวซองคีนะครับเซิร์ฟนี้นะ แต่ก่อนก็มาบ่อยเลย ตอนนี้เขาก็กลับมาเปิดให้บริการแล้วนะครับ โอเค ไป เดี๋ยวเรามาดูกันที่กิจกรรมแชร์กลุ่มก่อนเลยนะครับ เซิร์ฟนี้แชร์กลุ่ม ห้ากลุ่มได้เป็นโปรสามร้อยนะครับ ตามผมมาก็น่าจะได้ของเหมือนกันนะครับ อย่าลืมไปแชร์แล้วก็โพสต์ตามแล้วกันนะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่โปรโมชั่นก่อนเลยแล้วกันนะครับ นี่นะ ห้าสิบ จะได้เป็นกล่องสุ่มนะครับเซิร์ฟนี้แล้วก็มีเซตห้าสิบ ให้ด้วย สอง เซตนะครับ ส่วนกล่องสุ่มอีกอันนึงจะเป็น สามร้อย นะครับผมนี่นะ แล้วก็เซตด้วยเหมือนกันนะครับ สามร้อย หนึ่งเซตนะ จะไม่เหมือน ห้าสิบ ห้าสิบ มันจะเป็น rate สอง สี่ หก สามร้อย มันจะเป็น rate หนึ่ง สอง สี่ นะครับ ตามภาพนะ โอเค ส่วนตัวละครนะครับ มี สาม ราคาจะเป็นตัว ห้าสิบ สามร้อย พันนะครับ แล้วก็เติม ห้าสิบ ได้ วี ห้า เติม สามร้อย ได้ วี สิบ เติม หนึ่งร้อยห้าสิบ ได้ชื่อไทย สามร้อย ได้ชื่อ อาร์ จี บี นะครับ โอเค รายละเอียดโปรโมชั่นก็ประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของไอเทมในกล่องสุ่มนะครับผม อันนี้ก็เป็นกล่อง ห้าสิบ นะครับ จะมีตั้งแต่ x บวกถึง สาม เอ็กซ์ บวกเลยนะ ไปหาเปิดกันได้นะครับ แล้วก็ถัดมาจะเป็นกล่องสุ่ม สามร้อย นะครับ เริ่มตั้งแต่ สาม เอ็กซ์ บวกถึง ห้า เอ็กซ์ บวกเลยนะครับ นี่นะ ตามภาพเลยนะครับ สูงสุดเป็นโมซินนี่เองนะครับ โอเค รายละเอียดเซิร์ฟเวอร์ก็ประมาณนี้เลยนะครับ ลิงก์กลุ่มอยู่ใต้คลิปถ้าใครสนใจนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในเกมกันเลยครับผม เอ้ย ยังไม่หมด อ่ะ อีกรูป <laughs> ขอโทษ อ่า มีตัวละครเช่าด้วยนะครับ นี่นะ ตัวละครเช่าจะเป็นตัว เฮ้ย ตัวพันเลยเหรอวะ ตัว แปดสิบห้า เอ็ม นะครับ นี่นะ อ่ะ ตามนี้เลยนะครับ rate เช่าอยู่ที่ ห้าสิบ บาทได้ สอง วันนะครับ ถ้าเติม ห้าร้อย ก็จะได้ถาวรเลยนะครับ สามารถเช่าได้ในเซิร์ฟเวอร์เลย โอเค ครบเรียบร้อย ไปครับ โอเค มา นัว
ทำเป็นเล่นน่ะ
เล่นเลย
มันไม่ได้มาระเบิดโคตรนานอะ ตายหนึ่งเก้าหกแตก ตาย ลั่นแม่
นี่ตัวจริงเปล่าวะเนี่ยตัวชื่อในออฟกันนะ
คนไหนดีวะไอ้เหี้ย
เออเออโอ้ย
เราต้องไปช่วยกันเพื่อนเราต้องช่วยกัน
เฮ้ยหน้าหลังอะไร
ไปดิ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 ขึ้นดิขึ้นดิขึ้นดิ
โอ้ถึกจัด คนนัว โอ้เฮียทำไมเราโดนเยอะ
มามืดมามืด
ตาย เอ้า ไปไหนอะ ได้ของเหรอ
ระวังระวัง
เรียบร้อยยังหมดชิ้นแตก
ตามสุดด้วย เฮ้ เฮ้ยสองตัว
ไปดิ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 
เจ็บหนัก โอ้ไม่ตาย
ระวังระวัง
ตาย
ขึ้นดิเพื่อนขึ้นดิ
ไปดิไปดิไปดิ
ขึ้นดิขึ้นดิ
โอ้ยเรายิงใครดีเนี่ย ยิงไม่ถูกเลย
เหมือนกูยิงกับเหล็กอ่ะ
คนก็ไม่ได้เยอะนะทำไมมันนัวไปหมดเลยวะ อะไรเป็นไรวะเนี่ย ดีๆดิ เฮ้ยแป๊บนึงนะใครยิงเราอ่ะขึ้นไปดิขึ้นมารวมดิ เฮ้ยโมซินไอ้เหี้ย
เฮ้ยเดือดเกินแข็งเกินมาที
โอ้โหออฟก็อดวิ่งงี้
แค่แฟนเก่า ได้พ้อหน้าเจ้าก็บุญ
ตายโมซินแตก
ละ ที่บ่มา
อุ้ย ห้า เอ็กซ์ แต่เราไม่มีแม็กอะดิ
ได้หัวได้หัวได้หัว
เฮ้ยเพื่อนโดเพื่อนโดหัวมาเพื่อน
ได้หัวเว้ย
โอ้โห โอ้ตีโดตีโด
ของจริงของจริงของจริงอยู่แล้วห่วงจริงอยู่แล้ว
เคเคเค
ไปไปต่อไปต่อไปต่อเว้ย
เราควรตาย
ตาย โหดอยู่เนี่ยปืนอ่ะ ไม่มีเสียงด้วย
ฮัลโหล ที่ไหนครับสักคนหนึ่งคนไหนก็ได้
มาครับมาครับ
นี่มานี่มา
ตาย
เอ้ยตีไหมครับตีไหมครับตีไหมครับ
เรียกไหนครับเรียกไหนครับ
มามารับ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 
ปืนโหดอยู่นะ
เรียกอะไรครับ
โอ้ยที่รักตีมาหน่อยที่รัก
<laughs>
เลขสา
ตีไปแล้วครับ
ขออนุญาตเอาของที่ยิงได้มาเล่นละกัน
เอ้ยตีละเอ้ยมึงตีกูมาด้วยเด็กกูจะตีกับที่รักกู
ตีแล้วครับตีแล้วครับ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เฮีย
ตีแล้ว
ของกูครับของกู
ตีด้วยครับตีด้วยตีด้วย
มึงตีมึงตีกูมาด้วยเด็กเฮ้ยกูตีกับที่รักกูเนี่ย
ตีไม่ตีไม่ตี
อะไรของกูของ
โห
ที่รักอะไรมึงมึงเพ้ออะไรเนี่ย
กูของกูไอ้สัตว์ของกู
เพอเจอ
ผม
เออ
อะไรครับ
มาก่อนคนแรกนะผมมาก่อนคนแรกนะ
เพอเจอคุยไอสัตว์ที่รักกู
ไม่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 คือ
เพอเจออะไร
คือพวกมึงเงียบเลยคือพวกมึงเงียบ
เสียงวิ่งข้างล่างไปเลย
อย่าให้เขาสงสัยยัง เกี่ยวกับ
ในเอาก้อนหรือในลามิดเนี่ย
ใจเย็นสาวมาอย่าเพิ่งพลังมันไม่ใช่เรา
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
ขอชื่อผมไป
พี่ผมขอตัวได้ไหมพี่ที่รักกัน
หาตี้ครับหาตี้ครับพี่ชายทั้งหลาย
ตั้ง
ผมขอตัวได้ไหม
ที่ใครวะตัวขาวอ่ะ
เล่นโหดมากครับไม่ตีคือไม่พลาดคือพลาดนะครับ
ไม่ใช่เรา
จริงว่าจริงว่าจริงว่า
ตัวตัวไปตัวตัว
เรา ส่วนมากเราไม่
ตัวตัวตัว
ครับพี่
ตั้งชื่อตัวเองอยู่แล้วถ้าแอดมินไม่ตั้งให้
ผม ผมขอตัวหน่อยได้ไหมพี่
หาตี้ครับ
ตัวที่พี่เก็บได้
หาตีครับไอ้ตีผมมาเนี่ย
ตาย
อ๋ออ๋อได้ได้ได้
เบอร์ห้าเบอร์ห้าไอ้เบอร์ห้า
ตาย
เบอร์ห้าครับตีผมมาเนี่ย ใครยิงหลังกูวะเฮ้ยเรื่องเนี้ย
เอามากระปี้กระเป๋ากันเลยเว้ยดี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 ชอบชอบชอบ
ไม่รู้เรื่องแยะยิงหลัง อุ้ยอุ้ย ซ้ำแม่งรวบกูเหี้ยมึงจัดของมาใจเย็นพี่
<laughs>
โอ้ทำไมโอ้
ไอ้เหี้ยแม่งเอาโมซินมายิงเลยเหรอไอ้สัตว์นี่เฮ้ย
โมซินโคตรแรงอ่ะ
เอ้า ทำไมอ่ะยิงได้อ่ะ
พี่โมซินเหรอพี่
ก็ยิงได้ก็เอามาเล่นดิครับ
ปืนแรงไป
สีแดง เฮ้ยโหลโหลพี่
ไม่เนาะ
ไม่มีอะไรพี่เรียกเฉยๆครับ ถามอะไรหน่อยพี่เอ้ยใครลุมยิงกูเนี่ยเฮ้ย
สองหนึ่ง
โอ้
ตีด้วยครับตีด้วย
ขึ้นมาน้อง
ยิงแซมแรมนะตายเนี่ย
ฮัลโหลครับฮัลโหลไม่มีใครเล่นกับผมเลยเหรอ
ตาย ตาย
เยอะแรงโคตรเวอร์อะพี่โมซินอะ
เฮ้ย ยังแม่งรวบเรา
พี่พี่พี่ตีมาหน่อยตีมาหน่อยเรียกค่าเรียกค่าพี่เรียกค่า
มันจะรวบเรา
พาไปลุมยิงมอซินเนี่ย
ตาย
หาตี้ครับหาตี้ครับ
เบอร์ห้าหาตีเบอร์ห้าหาตีครับพี่
เนเวอร์เกตพี่เนเจนพี่
เลขเก้าหาตี้ครับ
<laughs>
นี่ยังไม่มาเลยเหรอนี่มาทุ่มนึงไม่เหรอพี่
ตีแล้ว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 
โอ้ปืนแรงประโยชน์คนที่เนอีกโอ้
ไหนอะไหนอะไหน
ต
โห
อะ
าย
อ๋อ เอาเอาเอาตั้งรถ ตั้งรถรถรถไอ้ที่รถรถ
ตีมาหน่อยตีมาหน่อยตีมาหน่อยฮัลโหล
ดูดิรถใหญ่เลยอ่ะรถใหญ่ ตายกูตายกูตายเหี้ย อย่างแรงไอ้เหี้ย
โอ้โหแม็กหมด
ตีหน่อยตีหน่อยตีหน่อย
อุ้ยกูซิดเลย
เอารถอะไรหน่อยพี่รถอะไร
โมซินไม่โหดจัดอะ
ยิงกูซิดเลยเฮีย
เอ้ยนี่มีเก้าหกแล้วโมซินคืออะไรวะ
เฮ้ยเหี้ยซองอย่างแรง
เซตของโมซินอะ
พี่อย่าล้นพี่
อ๋อนี่ไงเซตเก้าเจ็ดแน่เลย มาขอเล่นยาวๆเลยแล้วกันโมซิน โมซินฟรีเว้ย
หาตี้ครับ
คนไหนคนไหน
ตายนะพี่โดนแบบนี้
สองหนึ่งตีที่สองหนึ่งเลขเก้าเลขเก้าโหลโหล
ลงมาเองเราก็ขอจัดให้ยาวๆเลยแล้วกันนะเราได้
ตัวไหนซื้อของ
หาตี้หาตี้
มือไวรอบนี้สัตว์
หาตี้เหรอ
เออตี้หน่อยดิเลขเก้า
ปกติยิงได้เก็บไม่ได้นะ
ไม่ได้เหรอตี้อ่ะ
<laughs> ทำไมเก็บได้เจอกันหน่อย โอ้ยเคี้ยเมื่อยมือไหวสัตว์
สองหนึ่งที่หน่อย
เย้ยกูต้องได้เปิดกล่องแล้วเหรอเฮ้ย
โอเคน่าจะพอแล้วล่ะ
ของกูหมดคลังแล้วไอ้จนมากเลยตอนเนี้ยเฮ้ยเปิด หัวนกปืนนกดิเฮ้ยหัวปืนนกดิขาดหัวปืนเนี่ยเฮ้ย
ลินกังพอทนโมซินนี่พอเลย
หัวปืนดิเฮ้ย เฮ้ยปืนปืนปืนขาดปืนขาดปืนขอปืนนกขอปืนนก
เพื่อนรอด้วยเพื่อนรอด้วย
ได้ไหมได้ไหมได้ไหมขอปืนนกได้ไหม
อย่าไปพอนะต้องหิวโมซินกันนะ
รอเถอะรอเถอะรอเถอะกูกำลังขึ้นมารอเถอะ
ใจเย็นพี่ใจเย็นใจเย็น
เราจะเดือดไปไหนอะพี่
สองหนึ่งที่หน่อยดิ
โอ้ยตัวนกอะไรเนี่ยตัวนกขาแลกปืนครับตัวนกแลกปืนพี่
โอ้ไม่ไม่มีใครตีผมเลยไม่มีใครตีผมเลย
เฮ้ยเกี่ยวหัวตัวอีก
โม
โอ้โห
แล้วปืนล่ะเฮ้ย
ซินคนนี้เป็นของคุณนะ
โอ้โหแล้วปืนนกไม่ออกเลยอะ
เดี๋ยวก็เล่นนี้นี่พอเลย
ชั้นสองชั้นสองเพื่อนชั้นสอง
ตาย
ใจเย็นพี่ใจ
ตีผมเลยอะดูดิ
ตีป่ะตีป่ะ
ตี
ตั้งชื่อ
ใคร
หน่อยตีหน่อย
เนออฟกอ
ใครยังไม่มี
มึงตีกูหน่อย
แต่เล่นนี้นี่
ตี้อ่ะ
พี่ตีกูหน่อยใครก็ได้
พอเลย
โอ้ตัวนกดีแล้วโอ้มีตัวนกแลกปืนครับพี่ ตัวนกแลกปืนตัวนกแลกปืน
ชื่อเนนี่พอทนนะแต่แบบตามท้ายออกกอนนี่พอเลยนะ
เอ้า
ตัวนกแลกปืนครับพี่ตัวนกแลกปืนครับ
ผิดแล้ววะ
ตัวนกแลกปืนตัวนกแลกปืนเฮ้ย
ก็อาจจะชอบชื่อเราหรือเปล่าเลยเอามาตั้ง
รอแป๊บรอแป๊บออกตี้แป๊บ
แต่ไม่ใช่เราไง
รอแป๊บครับน้อง
ตัวนกแลกปืนครับตัวนกแลกปืน
เก็บเพื่อนเก็บเพื่อน
เอ้ยพี่มีตัวนกขาแลกปืนครับพี่เอ็มได้ยินกูไหมเนี่ย
อะไรนะครับอะไรนะครับ
ตัวนกแลกปืนไม่ยินกูนี่
แล้วมันไม่มีโมซินกันอีกหรือไงวะ
ใครหาตี้กดไมค์กระพริบเลย
แต่ว่าไอ้ซองนี่มันก็
แต่กูไม่ตีนะ
ยิงเราได้อยู่นะ
พ่อมตายเหี้ย
โอ้ยเฮียแม่เอาเก้าหกมา เป็นเรื่องแล้ว
โอ้กูว่านี่แหละตัวจริงละตัวนี้
อีเหี้ยไม่ตายได้ไง
โอ้ยสิบหนึ่งสิบหนึ่ง
สิเอ้ยมอซินอย่ายิงมอซินเอา
ตีแล้วพี่ผมตีไปแล้ว
โอ้ยเฮีย
ไปโก้เลย
พี่ผมตีไปแล้ว
ชิบหายละน้ำวิ่งกูจะหมดขอแป๊บนึงขอแป๊บนึงขอขอแป๊บแป๊บ
เฮ้ยมึงลุมดิมึงลุมดิโมซินเนี่ยมึงลุมดิพี่เนน่ะ
กูลุมมอซินซินดิ
ไอ้เหี้ย
โมซินพ่อมึง
ยิงกูทำไมเนี่ยอ๋อ
น้ำวิ่งกูจะหมด
เต็มหลังกูเลยเนี่ย
แล้วใครยิงกูเนี่ยอ๋อ
ถมไปแล้วโอ้ เกือบไม่รอดอ่ะดีนะ
ปากของคุณโมซิน
หาตี้ครับ
เข้าทัน
เหี้ยอะไรยิงยับเลย
หาตี้ครับหาตี้ครับ
เหี้ย
อ๋ออ๋อยิงกูทำไมเนี่ยอ๋อ อ้าวอ้าวไอ้ยี่นี่เหลี่ยมนายสัตว์กบฏนะ
อุ้ยโอ้ย
แล้วใครเตะกูพี่
ตีมาตีมาใครเตะอ่ะผมไม่ได้เตะอ่ะ
ตีมาตีมาเพื่อน
ผมกดผิดผมกดผิดพี่ผมกดผิดพี่
อะไรไปเลยไปเลย
กดผิดพี่ผมออกให้เดี๋ยวผมออกให้
เฮ้ยเจ็บหนัก ตายเก้าหกแตก
โอ้เบื่อไอ้เหี้ยเอ้ย
ไอ้นอน มานี่นอนตามมา
แล้วใครไม่เก็บเซตดกกูไปแล้วโอ้
มาใส่
ไอ้เชี่ย
ใส่ให้ไวเลย
เอาออกตี้ไหมอ่ะ
การกำลังเสริมว่ะแม่งเอามาอีกแน่
ตัวนกแลกปืนมีตัวนกแลกปืนเฮ้ยมาแลกปืนหรอให้ใครวะ
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนหัว
คนไหน
เปลี่ยนให้
เปลี่ยนหัว
คนไหนคนไหน
ไว
เปลี่ยนหัวพี่เปลี่ยนหัว
คนไหนคนไหนคนไหน
เบอร์ห้าพี่
เปลี่ยนให้ไวตาม
คนไหนมีตัวพี่
คนไหนจะ
ไม่ทัน
ไอพี่เปลี่ยนหัวเปลี่ยนหัวเลย
คนไหนมีตัวเฮ้ยคนไหนมีปืน
คนไหนจะตี้คนไหนจะตี้
พี่คนไหนมีปืนครับมาแลกหน่อยครับพี่
ตัวนกแลกปืนคืออะไรวะเนี่ย
คือเวลาเล่นอ่ะต้องเกาะชิด
ตัวนกแลกปืนครับ
ติดเราไว้ แล้วจะเจอสิ่งดีๆ
ตัวนกขาแลกปืน
<laughs> กูบอกใครเนี่ยไอ้เหี้ย
เอาเอาดิ้นนะดิ้น
ใช่แล้วจะเล่นไงก็เล่นเนี่ย
อ๋อ ลนดิลนดิพี่ลน
ชิวๆอยู่ละ ไงก็เป็นเราอยู่ละที่ทำเกม
พี่เนพี่อยู่ไหนเนี่ย
พี่อย่าลนพี่
อยู่ข้างบนครับผม
พี่กดมาพิบชนหน่อยดิ
เหี้ยคุย
<laughs> ไว้ก่อนน้อง
เหี้ยคุม
หาตี้ครับหาตี้ครับ
เข้ามาฟังเอาเองแล้วกัน
ตายกูตาย
หาตี้ครับหาตี้ครับ
หวานนัวก่อนแป๊บนึง
เหี้ยกูทำไมเนี่ยอ๋อ
มา
ขอของนะครับ
ตาย โอ้โห
เอ้ยติดอะไรอ่ะ
ตีกันตีกันตีกันพี่
อย่าเดินมั่วนะน้อง สวย
ไอ้มึง
เออ
รอตัว
ยิงโมซินดิ
เหี้ยกูเล่น
พี่ไว้
มึงยิงพี่เนดิ
หัวหมดเลย
โอ้ยลุมเนดิลุมพี่เนดิตัวตัวเป็นเนี่ยตัว
มันเยอะมาก
จะลุมยิงกูทำไมเนี่ย
ไอไอตัวขาวอ่ะตัว
ใครมันยิง
ลุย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 
โคตร
กูวะ
ไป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 
เยอะเลย <laughs> ตามมาตามมาไอ้นอน
ถ้ามึงอยากได้โมซินมึงแค่ยิงเขาเว้ย
แล้วใครมันเก็บเซตโนกูไปอ่ะโอ้ไม่รู้เรื่องอีกแล้ว
นี่แหละ
โอ้ แม่งเก็บเซตโนกูไปไม่ขออนุญาตกูเลย
ตายแล้วเฟิร์นตาย
ผมไม่เคยนะพี่ผมไม่เคยพี่
บุกบุกเพื่อนบุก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 
เจ็บนอนในหัวใจพัก
สาวใต้หรอสาวใต้หรอ
เสียง
สาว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 อยู่ไหนสาวสาวอยู่ไหน
โดนใครยิงอ่ะโอ้
สาวสาวอยู่ไหนครับ
โอ้ยเหี้ยแสบหูชิบหายเสียง
จะเลิกแอปเสียงกี่โมงเว้ยเชียร์โมซิน
จะทำเสียงมิกกี้เมาส์เพื่อ
กูไปยิงพี่เนนะยิงสาวดีกว่า
เอ้ยเสียงใครเป็นอะไรอะรำคาญ
<laughs>
หวยแม่งไอ้เหี้ยโมซิน
อ๋อกูบอกยิงพี่เนเนี่ย โมซินน่ะ
ไม่ยิงยิงสาว
แต่มึงยิงเขาตายคือเขาก็ไม่เอามึงหรอกเว้ย
ไม่รู้แล้วแต่
<laughs>
ไม่ไม่สนเหี้ยเลยอะ
ไม่สนนี้อะไรเลยอ่ะ
เฮ้ยใครก็ได้เอาเซตนกมาให้กูบริจาคให้กูเซตหนึ่งนี่กูเป็นกูขอโอ้ยเหี้ย
มามาคนไหนคนไหนคนไหน
ผมผม
คนไหนเต้
คนไหนเตียพี่
มาเดมาเด
เสือกไอ้สัตว์
อ้าวสัตว์
โอ้ย ใครหาพี่ก็กระพริบเลย ด่วนๆเลย
ซี เอ็ก แตกรัวๆเฮีย
โถไม่ไหวได้ไงวะ
โอ้โห
ซี เอ็ก นี่ก็โหดนะครับ
ว้า
เออขอไม่เก็บ
ฮัลโหลแคตตี้ไปคลิปเลยลูมินี่เว้ยลูมินี่เว้ยมา
น้องๆหนูๆมันเก็บไปบางคนยัง
ไม่ไหวละ
มามา
ไม่มีเลย
ไม่ไหวละไม่ไหวละ
ฮัลโหลแคตตี้ไหม
มึงเล่นเซตอะไรคือ
ควยโมซินเป็นเพื่อไว้สัตว์แม่งควยเก็บ
คลิปเร็วเร็วเร็ว ตี้ไหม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 
ตีไหมตีไหม
เหี้ยโอ้
แคตตี้แคตตี้
ที่ไม่มีของเล่นอยู่เนี่ย
ใคร ใครหาที่กับมาพริบเลยเดี๋ยวพารบเน
อย่าร้อนอย่าร้อน
ไอ้เหี้ย ยิ่งจนอยู่เนี่ยเฮ้ยของที่ไม่มีเล่นอยู่เฮ้ย
เฮ้ยใครจะตี้ฟังกูดิ
แม่งยิงมันเหี้ยอะไรวะ
ขอเซตหนึ่งดิพี่ขอเซตสาม
ก็ปล่อยให้กูเก็บเซต
ไม่มี
สามร้อยเซตหนึ่ง
นกสักเซตหน่อย
ไม่มี
ได้พี่
เหี้ยแม่งของไม่มีเลย
ไม่มีเหมือนกัน
ขอเซตสาม
ก็เก็บไป
ทางไง
ขอเซตสาม
ดีไปห้าม
กูอีกแล้ว
ดาวขอเซต
มึงตอนไหนวะ
มึงฟังกูดิกูไม่มี
สามดาวเซตหนึ่งได้พี่
กูไม่มี
มาจาก สาม เอ็กซ์ ด้วยเนี่ย
ฟังกูหรือเปล่า
ยังมาโมซินได้เลยนี่
โอ้
เจ้าของอะไรเนี่ยกูยิงไว้นะฮะ ตาย
เรียบร้อย
ซี เอ็กซ์ ตายกันไม่ได้พักอ่ะเรายิงไว้ไม่เก็บด้วยเก็บไม่ได้เองหรือเปล่าจ๊ะ
ไปไล่ยิง
ฮะ
โอ้ขึ้นไม่ตายขึ้นไม่ตาย
เขาให้มึงยิงพี่เนแต่มึงมาตี้แต่มึงมาตี้เขาเนี่ยนะ
<laughs> ขอไว้คนหนึ่งดิ คนเดียวเดินไม่ไหวว่ะ
โอ้เหี้ยโมซินพ่อมึงไงอย่างแรงเลยเหี้ย
<laughs>
กูยังไม่ทำเหี้ยเลยขึ้นไปกูร่วงเลยไอ้เหี้ย
เซตเท่ากันก่อนพี่ดิเซตเท่ากันก่อน
ยังไม่ได้หายใจเลยสัตว์เอ้ย ให้กูหายใจสักตั้งหน่อยก็ได้ ขอให้แม่งค้างตายในเหี้ยนั่นไงโอ้แล้ว
โอ้โหคอมอย่างแรงมึง
หายละแม่งเล่นแช่ง
มึงแช่งเขา
เออ แต่อาจจะเป็นไปได้ก็ได้
ไปพี่รับเลยมาพี่มา
ค้างบ่อยอยู่คอมเรา
ไปดิ
เอาแล้วเว้ย
มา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 
ไปดิปะ
เอาแล้วเว้ย
พี่ตามมาพี่ตามมา
โอ้ย ไอ้เหี้ยไม่ได้ทำควยเลยสัตว์เอ้ย
โอ้โหเหี้ย
หายละนอน
เนใจเย็นพี่เน
นอน นอนกูโฟกัสอยู่
มึงก็เบาหน่อยไอ้เหี้ยมอซินไหนสัตว์
นอนลุกกันมีนอน
มึงไงกูได้แลนน้ำแน่บักขามเอ้ย
เออ มา ไปด้วยกันไปได้ไกล
ยังไม่กูแลนนี่บักขาม
เดี๋ยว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 
จู่โจมจู่โจมนอน
มึงกล่าวไม่ให้กูวิ่งเลยไอ้เหี้ย
เฮ้ยนอนพี่จะแตก
ลุมมันให้กูสักตั้งนี้ลุมมันให้กูสักบาท
นี่มันรวบเรา
จะตายแล้วนะ แล้วใครยิงกูไม่หยุดเลยเนี่ย
แล้วตัวน้อง เราจูกอดมาก
เฮ้ยมึงมึงยิงไอเนดิวะ
โคตรกอด
โอ้มึงไม่อยากได้โมซินกันหรือไงวะ
<laughs> ตาย
ทำไมตัวละครมันถึกจังวะเฮ้ย
พี่แม่โดนหน้าหลัง นอน
เรียบร้อยตก
เอานอน
ไปเฮียละ
เอาโอเคใจเย็นรอนอน
เซิร์ฟมันเพิ่งเปิดกี่ได้กี่วันแล้วเนี่ยพี่เซิร์ฟเนี่ยเอ้ยมันใครเก็บของไปอ่ะอ๋อ เฮ้ย
หาตี้ครับหาตี้ครับ
สวยเพื่อนกูได้ของอ่ะมาขอเวลาต่อเลย
แล้วกูยิงให้มึงนะเว้ยโอ้โหเนรคุณชิบหายแล้วมายิงกู
สวยพี่สวยผมไม่ยิงพี่ อย่าเอ้ยไม่ได้ยิงไม่ได้ยิงเนี่ยเนี่ยเอาโมซินดิพี่โมซิน
ยิงกันเนยิงกันเนยิงกันเนตัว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 ขาวตัวขาวตัวขาว
มือตื้อแบบเมื่อกี้เนี่ย มือตื้อแบบพี่เว้ย
เข้ามา
มึงพวกใครกันแน่
หาตี้หาตี้หาตี้ตีดิตีดิ
ยังไงมันยังมันยังไม่ออก
อย่ายิงกูดิ
ไหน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 
มาอย่าโอ้มึงยิงโมซินดิมึงจะ
อย่ายิงกูดิ
ใครหาติ๊กกับมา
ยิงเขาทำไมอ่ะอ๋อ
โมซิเจ็บ
กระพริบเลยจบ
ตีดิตีดิ
ใคร
แค่นี้ไม่รู้มืออีกอะโอ้โมซินทุกเม็ดเลยพี่ปั๊มยาโล
โอ้โห
ใครหาติ๊กกับมากระพริบเลย
ใส่มันทุกเม็ดเลยอะโมซินอะ
ตีละตีละรับรับ
มือนั้นอ่ะ โหโคตรนัว ตาย หายละแม็กกูหมดแม่งเอ้ย เดี๋ยวเก็บโมซินก็ได้มา
ตายไปดิเฮ้ยอย่าห้าวอย่าห้าวน้อง
ไม่เล่นแล้วก็ได้โมซินอ่ะ
มีของเท่ากันเอ้ยเอามึงยิงกูทำไมเนี่ยอ๋อ
มาเด
นัว
เท่าๆกันเลย
โทษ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 
เกินมันก็นัวเกิน
เนี่ยมา เอ้าเฮียเบอร์นึกว่าซองไอสัตว์
อย่ายิงเขาดิมึงยิงโมซินดิเฮ้ย
เอาโมซินมาเฉยแป๊บนึง
ขอของมึงดิเพื่อนขอของมึงดิเพื่อน
อ่ะมาเก้าหก
ขอของมึงดิเพื่อนโหยิงไม่นานเพื่อเดือน แบ่งของมันหน่อยก็ยังดี
ถ่ายละเราโดน
โอ้ตัวก็อึด
น้องอยู่ไหนมา
โอ
คนก็โหด
้ ขอของบ้างเพื่อน
เนี่ยเนี่ยเนี่ยชั้นแรกเนี่ยชั้นแรกเนี่ยชั้นแรกเนี่ยเห็นไหมเนี่ยหน้ากูเนี่ยมันเอาเปรียบซองลิงกังมาเล่นแล้ว
เออ
ลงมาดิลงมาดิ
กูรออยู่กูรออยู่มันยิงแล้วมันอย่ายิงแล้ว
อย่ายิงพวกกูดิ
โอ้ย
เดี๋ยวนั่นแหละบอกไอ้ซองลิงกังเอากูโดนมันยิง
จริงจริงเพื่อนจริงเพื่อน
เดี๋ยวนั่นแหละไอ้เหี้ยขนาดโมซินยังจะชุดเดียวเลยอะ
มามามาขึ้นมา
แล้วใครมันยิงกูว่าแม่งยิงคมยังวะ
ตาย
ยังไงมันอยู่หน้ากูเนี่ยมันอยู่มุมเนี่ยพี่จะตายจะตายปั๊บ มันจะแตกแล้วพี่มันอยู่ในห้อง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 หน้ากูเนี่ยพี่ เนี่ยเนี่ยดักอยู่ในห้องเนี่ย อ๋อยิงยิงผมไหมเนี่ยพี่อ๋ออ๋อ
อยู่ไหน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 
ผมยิงไหมเนี่ยพี่ผมยิงไหมอ่ะ
ใครหาตี้กดมาพริบเลย
อยู่ไหนอยู่ไหน
ฮัลโหลคตี้เพื่อนไอคลิปนะเพื่อน
เจ็บหนัก สวย
ผมไม่รู้เรื่องเลย
มึงอย่ายิงด
มึงตีเปล่ามึงิตีเปล่า
ผมไม่ได้ยิงเอามึงมึนอะไรเนี่ยโอ้นี่มึงเห็นไหมมาเพื่อน
อะไร
โอ้มึงจะยิงกูทำไมเนี่ยโอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วผมไม่ยิงไม่หยุดเลยเนี่ย
โอ้ยเย็ดแม่
กูจะตายอีกกูปืนกูปืนกูปืน เหี้ยใครยิงกูเนาะ
ไอ้ตกพี่ตกด้วยมา
กูได้กูได้ แล้วมันจะยิงกูทำไมวะกูอยากรู้อ่ะโอ้
นั่นไม่ใช่กู
แม่งลุมยิงกูเฉยเฮียแม่งแทนที่ยิง อีกอีกตัวขาวเฮีย แม่
มึง มึงนี่ดิ
กวยจัดเลยเฮีย
มึงตัวไอ้นี่เด็ไอ้ตัวขาวอ่ะ
เออเนี่ยตัวขาวเนี่ยมึงจะยิงกูทำไมวะเฮ้ย
เอาเดี๋ยวดิยิงดิเดี๋ยวใครเจ็บมานะเอาดิ
ยิงอยู่ยิงอยู่ยิงอยู่เอาดิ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 
เอามั่งดิเอามั่งดิเอามั่งดิ
จะตายแล้วมึงแทงดิ
เจ็บเจ็บเจ็บ
ไม่รู้มืออีกแล้วแทงอีกกูเข้าแล้วพี่เอาดิ ตัวขาวอยู่มุมเนี่ยตัวขาวอยู่
ตัวดำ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 
เอาเย็ดแม่นอนกูแตก ตายเฮ้ย
หน้ามันสิ้นแล้วไอ้ตัวขาวอ่ะ
แม่งเอ้ยไอพีนอน <laughs> มันเอานอนเราอ่ะ
เซตนกกูตายอีกแล้วโอ้
มันเอานอนเราก่อน
มึงอยู่กับเนก็ไม่รอดกูบอกเลย
เจริญพรญาติโยม
ไม่เป็นไรพี่จัดเอง
ตัวมึงตัวแรก
เอา
ตัวมึงป๋อ
เออเงยเพื่อนมันก็จบตอนแรกอะไอ้เหี้ยแม่ง
มามา
เว้ยเอาอะไรนี่เก็บของไปได้ไหมเนี่ยอ๋อ โอ้
ของกู
ไหวแล้วไหวแล้ว
ไอ้เหี้ยตาย
พูดมาก
<laughs>
เลยเลย
เพื่อนเพื่อนมึงเอาเซตนกไว้กูเซตนึงนี่ พี่พี่ขอเซตนกเซตนึงหน่อยพี่ได้ปะ
ไปเพื่อนไป
เลขไอ้เหี้ยโคตรนัวเลยว่ะ
พี่พี่ผมขอเซตนกเซตนึงได้ไหมพี่
เอาละเฟิร์น
ใจเย็นดิผมแค่เก็บกระเป๋าเองนะ
เหี้ยโอ้
ใช่
ยิงสาวกู
จนมากตอนนี้เหี้ยของจนมากจนมาก
สาว
กำลัง
จนมาก
กูครับเมียกูครับเมียกู
ไปช่วยกำลังไปช่วยมาแล้ว
มึงยิงตัวขาวดิน้อง
ขอตกก่อนแล้วกันมาดิ
เว้ยไม่ยังนัวเลยเฮียอย่างเยอะเลยไอ้สัตว์
ตายเอ้าเก้าหก
ปืนกูยิงมันไม่เข้าเลยอ่ะ
รออะไรอ่ะปืนยิงเข้าที่ไหนนะ
อย่างกาก
โอ้เก้าหกแตกเก็บไม่ได้
อะไรแตกวะน่ะ
เฮ้ยโทษเพื่อน เนมึงโหดจังวะเนมึงโหดจังวะไอเนมึงโหดจังวะ
ตายหนึ่ง
เฮ้ยใจเย็นเน
สวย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 
เนโคตรโหดเลยเหี้ยโป
ไปต้องรวมเลยเพื่อนรวมกันดิ
แม่งไอ้เหี้ยควยปืนแรงวะ
มึงอะไม่รวมกับพวก
รวม
เฮ้ย
กูเลย
รวมดิรวมดิ
รวมดิ
มึงอะคอยตามพวกกูมา
แตกหน้าโซน
ก็มีปืนนี้ปะขอได้ปะ
เพื่อนกูแตก
มีได้ไหม
โอ้ยเริ่มเหนื่อย
มีไหม
ไม่มีไม่มีไม่มี
แล้ววะ เหมือนจะเทคเดียวผ่านว่ะน้อนเฮ้ยเดี๋ยวนะน้อนเราได้เก้าหก
โอ้โหเพื่อน มึงแบ่งกูหน่อย
สวย เฮ้ยกูเห็นอะไรบางอย่าง
ของกูยังมันมีอยู่ค้างเอ้ย
มึงออกตี้มามานี่ดิมาตี้
ไม่ไหวหรอก
มึงออกตี้มาดิ
ช่วยหน่อยดิทีมมาทีมอ่ะ
มึงเอาปืนตัวไหมกู
<laughs> สวยน้อน
รู้จักทีมปะวะ
ไม่ไม่คมอ่ะเพื่อน
เราต้องรังแกผู้หญิง
เออมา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 
ร้องไงเราไม่พิทักษ์อ่ะ
มาเถอะวะ
<laughs>
สวยเพื่อน กูไม่มีกูไม่ได้มึงเลยเนี่ย เดี๋ยวกูยิงให้เดี๋ยวกูยิงให้โคจริงโคจริงแล้วกูยิงแล้ว
สามสิบคิวอะไรเหี้ยยังไงก็เทคเดียว อย่างเงี้ย
หวยปืนมันอย่างกากเลยไม่ต้องปืนนกคอยยิงมันพอ
แล้วไต่จากสามเอ็กซ์ ด้วย ถือว่า perfect นะอย่างเงี้ย ใครดูมาถึงตรงนี้ก็
ช่วยลุมด
แป๊บนึงินะ นอนกูไปทำอะไรตรงนั้น
รวบมันดิเฮ้ยเอาดิตายแล้วน่ะ
ใครดูมาถึงตรงนี้ก็ฝากกดไลค์กันด้วยนะ มานอนมา
ขอปืนหน่อยดิเพื่อน
ไหนอ่ะ
ปืนอะไร
ปืนที่
เอ้
ได้
นายถือ
หลวมปั๊มยาวออโต้
ครบเซตไหมเนี่ยขอดูหน่อยดิ
เป็น
ไหมเพื่อน
เลยขึ้นนำเลยขึ้นนำเลย
บ้ามันอ่ะ
เพื่อนปั๊มยาวออโต้ไหมเพื่อน
ไปดิไปดิ
เยสเก็บโหดว่ะเยส
ออโต้ออโต้ออโต้มาโคมาโคมาโค
ถือว่าโหด
ออโต้มาโคดิ
ถือว่าเก็บโหดนะครับไปกับเราได้
รออะไรวัยรุ่น
เจ้าว่าเจ้า
ตายห่าหมด ตาย
ผมออโต้อิดิพี่
ใครจะไหวอ่ะดูเดี๋ยวเซตนี้เล่นนะใครจะไหวอ่ะจริง
ผมออโต้อิชิอิชิอะดิพี่ เฮ้ยมึงอย่าเก็บเศษกูนะเว้ยเฮียนี่น่ะเฮ้ย มีขึ้นไปอ่ะเซโนกูเซโนกู
ไม่รู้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 วะ
ไม่รู้เฮียอะไรสัตว์คุยน้ำลายไหลเหรอไอ้เฮียเอ้ยอ๋อ
<laughs>
ไอ้ไงเนี่ยอ๋อ
วิ่งตัวท้องขึ้นไปแล้ว
อ๋อเฮียอ๋ออะไรเนี่ย
เสียงอะไรกันก็ไม่รู้
ผู้ใหญ่นี่เล่นปืนอะไรเนี่ย
โอ้
ขอหน่อยขอหน่อยขอของหน่อยไม่มีของ
ดูมึงทำตัวนะไอ้เฮียคุยแม่งน้ำลายมึงไหลขนาดนั้นเลยเหรอไอ้เหี้ย
ไม่มีของอ่ะไม่มีของอ่ะโห
ไอ้เหี้ยโป
เฮ้ยอย่าลืมนะ อย่าลืมนะครับตัวละครปั๊มยาออโต้นะครับอย่าลืมนะครับตัวละครปั๊มยาออโต้เอ้า
เก้าเจ็ดกูแตกเพื่อน
ใครยิงกูเนี่ยอ๋อ
มีพี่โหดเกินพี่ไม่ไหวพี่วะ
มาเพื่อนกูมาช่วยละ
ทุกเม็ดอะ ทุกเม็ด โอ้
ไปดิไปดิช่วยเพื่อนดิช่วยเพื่อนดิ
มาดิจ้า เจ็บละ
สมัครหน้าลอนเซอร์ไม่ได้เหรอพี่
เอาดิ เออ
เอ้ยขึ้นไปเต็มเลยระวังนะ
โอ้ยวันนี้ได้กินข้าวแกงเห็ดเว้ยเหี้ยดีใจว่ะ วันนี้ได้กินข้าวแกงเห็ดว่ะพี่ดีใจมาก
ดีใจด้วยน้องไอ้เหี้ยกูตกเลยข้าวแกงเห็ดเองอะ
เนี่ยเอ๊ะเนี่ยเหรอ
เออแจกของนี่ใครก็ได้ของไม่มีของเล่นเลยเนี่ยจนมากเลย
โอ้กูตก
โอ้อยากได้ปืนไก่จ้ะอยากได้ปืนไก่ ขาดปืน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 
โอ้ยโอ้โหแตกเลยวัดมั่วโอเคประมาณนี้แล้วกันสามหกคิวไปละเจอกันครับ